ในแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเรามีการดำริไว้ว่า เราตอนนี้เรามีเฉพาะแดนพุทธมณฑลยิ่งใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมหานครที่ตรงนครชัยศรีนะครับทีนี้ ทางรัฐบาลเองก็มีแผนในยุทธศาสตร์ชาติว่าเราอยากจะจัดให้มีพุทธมณฑล4ภาค ก็จะมีประจำภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันตกหรืออะไรก็ว่าไปนะฮะทีนี้หน้าที่ของคณะกรรมาธิการของเราในฐานะสมาชิกวุฒิสภาเรามีหน้าที่หลักในการ ติดตาม เสนอแนะและเร่งรัด โครงการต่างๆตามแผนปฏิรูปประเทศหรือว่าตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาตินั้น20ปีเรามีแผนปฏิรูปประเทศเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น5ปีแรกเนี่ยที่เราจะต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนั่นคือหน้าที่หลักของสมาชิกวุฒิสภาในชุดนี้ ซึ่งคนที่ไม่เข้าใจว่ามีสมาชิกวุฒิสภาไว้ทำไม เรามีไว้เพื่อความมั่นคงของประเทศไทยในอนาคตทั้งในเรื่องของ ระบอบประชาธิปไตยเศรษฐกิจสังคม นะฮะเราทั้งกฎหมายด้วย เพราะว่าเราเข้ามาคราวนี้โดยเฉพาะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นท่านปฏิวัติเข้ามาด้วยความจำเป็นเพราะบ้านเมืองมันอยู่ในภาพที่กำลังจะเข้าไปสู่กลียุคแล้วถ้าทุกท่านอยู่ในสมัยนั้น รู้เหตุการณ์ก็จะรู้ว่ามันเป็นภาวะจำเป็นที่คณะทหารจำเป็นต้องเข้ามายึดอำนาจรัฐมันไม่ใช่เข้ามาด้วยความที่อยากจะเข้า ท่านพลเอกประยุทธ์พูดเป็นร้อยครั้งว่าท่านไม่อยากทำแล้วก็ท่านอยากจะพักผ่อน นะเพราะท่าน ที่ผมรู้ลึกๆเนี่ยเพราะว่าท่านนัดกับเพื่อนท่านไปแล้วว่าถ้าเกษียณอายุเนี่ย ท่านชอบขี่ มอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่เขาเรียกมอเตอร์ไซค์อะไรนะ บิ๊กไบค์ท่านเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ให้เพื่อนท่านเตรียมทุกคนไว้แล้วในเพื่อนตายท่าน3-4 คน แล้วเตรียมเสื้อไว้เรียบร้อยว่าเราจะไปคาราวานกันไปเที่ยวกันทั่วประเทศ ไม่ใช่อยากจะทำเลยนะฮะด้วยความสัตย์จริงแต่ว่าเมื่อทำแล้วท่านก็ทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทน มิใหญ่ที่ใครจะเย้ยหยันยายภัยยังไงก็ตามแต่ท่านก็ก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียว ผมอยากจะขอให้พวกเราเนี่ยให้กำลังใจท่านนะแล้วก็ทำอะไรก็ได้ให้เราเกิดผลงานขึ้นมาเพื่อเป็นการให้กำลังใจพระท่านว่าท่านไม่ได้โดดเดี่ยวท่านยังมีพวกเราที่ปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองเหมือนกับท่าน ไม่ใช่ว่าจะมาก่อกวนหรือต้องการอำนาจทางการเมืองเพื่อเข้ามาที่จะเสวยผลประโยชน์ดังในอดีต นะเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านทั้งหลายนะให้ช่วยกันติดตามพฤติกรรมของคนที่ไม่ประสงค์ดีด้วยว่าบอกลูกบอกหลานเราว่าอย่าไปหลงลมเลยนะมันเป็น ลมเพลมพัดเดี๋ยวน้อยก็มันก็หมดไปเพราะมันไม่อยู่ที่ มันเริ่มต้นขึ้นมามันไม่ได้มีความชอบธรรมในการที่จะเรียกร้องใดๆแต่ว่าเมื่อเรียกร้องเราก็รับฟังเพราะเราเป็นประชาธิปไตยแต่ก็ต้องให้อยู่ในความสงบ ถ้าไม่สงบเมื่อไหร่ เศรษฐกิจที่เราผจญภัยกับโควิดมาด้วยกันเนี่ยซึ่งเราตอนนี้ยับเยินไปทั่วโลก ท่านนายกก็พยายามที่จะตั้งศูนย์บริหารเศรษฐกิจ เนื่องจากโควิดนี่เป็นกรณีพิเศษเหมือนอย่างศูนย์โควิด แล้วตอนนี้ท่านตั้งตัวติดละงานต่อไปท่านค่อยๆใจเย็นๆจะเห็นผลงานในด้านของคณะกรรมการบริหารเศรษฐกิจของประเทศซึ่งท่านทำในเชิงบูรณาการและท่านคุมเอง แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์จะต้องตกให้ถึงประชาชนโดยรวมอย่างแท้จริงไม่มี 30% ไม่มี 20% ขอให้สบายใจนะถ้าใครมีข้อมูลที่ว่าใครทำไม่ดีส่งผ่านเราก็ได้ครับผมจะส่งผ่านไปถึงพนักท่านนายก เอาให้เป็นเอาให้ตายไปเลยนะฮะเรื่องจริงๆนะฝากไว้อย่างเช่นกรณีที่การรื้อบ้าน ที่บอมเบย์เบอร์มาที่จังหวัดแพร่คณะกรรมาธิ การของเราก็จับมือคณะกรรมการ ทุจริตและปราบปรามการประพฤติมิชอบเนี่ย ส่งเรื่องให้ปปช.ไปแล้วฮะแล้วก็ส่งเรื่องเสนอไปที่พนักท่านนายกโดยที่ท่านอาจารย์นวรัตน์ก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นอีกแล้วก็จะทำยังไงจะบูรณาการแล้วก็อนุรักษ์โบราณสถานโบราณคดีทั้งหลายในประเทศไทยให้มันคงอยู่กับบ้านเมืองไทยเราไปนานๆนะก็ได้ทำไปแล้วนะสิ่งเหล่านี้เราไม่ได้ดูดายนะเราพยายามจะช่วยกัน ทำก็ขอฝากให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเรากำลังอยู่ในภาวะวิกฤต ทั้งในด้านของโรคภัยไข้เจ็บและด้านของเศรษฐกิจถ้าเกิดมีความไม่ ปกติสุขในบ้านเมืองมี ความไม่สงบเรียบร้อยมันก็ยิ่งทำลายประเทศหนักขึ้น เราตอนนี้เราต้องพึ่งตนเองนะจะไปพึ่งต่างประเทศไม่ได้เพราะทุกประเทศเขาหนักหนาสาหัสกว่าเราด้วยซ้ำ เราเป็นประเทศเดียวในโลกนะฮะที่เป็นแชมเปี้ยนในการ ป้องกันและปราบปรามโควิดได้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องภูมิใจในสิ่งที่เราร่วมกันทำมาทุกคนเสียสละ นะครับก็ขอบพระคุณนะฮะ